สบยช.ได้นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการ ดูแลบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพรวมถึงการติดตามผู้ป่วยยาเสพติดนะครับโดยเราได้พัฒนา Line Official ห่วงใยซึ่งจะเป็นลักษณะแชทบอทโดย Line Official ห่วงใยเนี่ยก็จะเป็น แชทบอทซึ่งสามารถตอบคำถามโดยอัตโนมัติโดยเป็นคำถามที่มักจะพบมีการถามถึงบ่อยและนอกจากนั้นเองก็ยังมีแบบประเมินสำหรับคนไข้และญาติในกรณีที่มีข้อสงสัยว่าคนในครอบครัว จะมีปัญหาเรื่องการติดยาและสารเสพติดไหมเราก็จะมีแบบประเมินให้ท่านทำรวมถึงมีความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การติดยาการเลิกยาหรือการบำบัดรักษายาเสพติดนะครับเรื่องส่วนหนึ่งเองเราก็ได้พัฒนา แอปพลิเคชันห่วงใยซึ่งแอปพลิเคชันห่วงใยเนี่ยถือเป็นแอปดีๆที่สำหรับผู้ป่วยยาเสพติดและญาติ แอปพลิเคชันห่วงใยจะเป็นการช่วยกันดูแลเป็นแอปพลิเคชันที่จะคอยติดตามรวมถึงวางแผนการดูแลต่อเนื่องสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องยาและสารเสพติดและนอกจากนั้นเองยังช่วยในเรื่องของการนัดหมายผู้ป่วยให้เข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาล และเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งดังที่ได้กล่าวตอนต้นก็คือเรามีการพัฒนาเรื่องของการให้คำปรึกษาทางไกลผ่านระบบ telemedicine นะครับซึ่งตอนนี้เรามีการใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็เพื่อให้เกิดความครอบคลุมแล้วก็ มีประสิทธิภาพในการดูแลรักษาเนี่ย การใช้ telemedicine เองเนี่ย คนไข้หรือ คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับคนไข้ได้แบบ real time แล้วก็สามารถที่จะเห็น หน้าตาเห็นการแสดงออกทางอารมณ์หรือพฤติกรรมของคนไข้เพื่อให้คุณหมอได้ประเมินในเรื่องของความเจ็บป่วยความไม่สบายหรืออาการต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากมีประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ที่ประกาศณวันที่ 9 ธันวาคม 2564 นะครับ หนึ่งในมาตรการหรือแนวทาง ที่เป็นหลัก ในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องยาและสารเสพติดก็คือมาตรการลดอันตรายจากการใช้ยานะครับทางสบยช.เองก็ได้จัดตั้งศูนย์ลดอันตรายจากการใช้ยาซึ่งเป็นการให้บริการในลักษณะ One Stop Service นะครับซึ่งการลดอันตรายจากการใช้ยาเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางที่เป็นสากล ในนานาประเทศไม่ว่าทางยุโรปทางอเมริกาได้ดำเนินการใช้มาตรการนี้ในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหายาและสารเสพติด ลักษณะเป็นการมุ่งเน้นดูแลแบบรอบด้านนะครับแล้วก็ ครอบคลุมทั้งมิติทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจและทางด้านสังคมนะครับ การดูแลจะประกอบด้วยการดูแลร่วมกันของทีมสหวิชาชีพ การดูแลร่วมกันของภาคประชาสังคม เพื่อให้เกิดการสนับสนุนทางสังคมแก่ผู้ป่วยด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่ จะเป็นประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือปัจจุบันเองเนี่ยตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ย เราคงทราบแล้วว่าคนไข้ยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในกระบวนการดูแลของกระทรวงสาธารณสุข กรมการแพทย์โดยสบยช.และโรงพยาบาลไทยรัฐภูมิภาค มีความตั้งใจแล้วก็ได้เริ่มดำเนินการไปแล้ว ในการที่จะ สนับสนุนพัฒนาโรงพยาบาลที่อยู่ในชุมชนเนี่ยให้มีศักยภาพในการบำบัดรักษาดูแลผู้ป่วยยาเสพติด หรือเราเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลธัญรักษ์น้อยหรือมินิธัญรักษ์นะครับ เพื่อให้มีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติด เพื่อเพิ่มการเข้าถึงการบริการของคนไข้ที่อยู่ในชุมชนในต่างจังหวัดนะครับ การที่เรามุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดการเข้าถึงการบริการที่ดี ได้รับการบริการที่มีคุณภาพมาตรฐาน ถือเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของพวกเราชาวกรมการแพทย์ ดังปณิธานของกรมการแพทย์ที่ว่า ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต ขอบคุณครับ